กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับช่องเนื้อหาสาระดีๆลองติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้จากธนาคารธกสเปิดกู้โควิดระลอกใหม่นะครับ หนึ่งหมื่น บาทใครยังไม่ทำรีบทำเลยนะครับวันนี้เปิดวันแรกนะครับสมัครง่ายๆผ่าน ไลน์ นั่นเองซึ่งรายละเอียดของโครงการเนี่ยมีดังนี้นะครับนั่นก็คือจากมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับระลอกใหม่เนี่ยได้มีหลายสินเชื่อมากๆมาเปิดให้ลูกค้าของธกส.ได้ใช้งานกันนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อฉุกเฉินสินเชื่อเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยต่ำสินเชื่อฤดูกาลระยะสั้นสินเชื่อพอเพียงสินเชื่อนิวเจนสินเชื่อแก้หนี้นอกระบบสินเชื่อ เอส เอ็ม อี หรือสินเชื่อช่วยผู้ประกอบธุรกิจต่างๆนะครับก็มีตามรูปนะครับซึ่งแต่ละสินเชื่อก็จะในการสมัครเนี่ยที่แตกต่างกันอย่างเช่นสามสินเชื่อแรกนะครับสามารถสมัครทางไลน์ได้เลยแต่ถ้าเป็นสินเชื่ออื่นๆสามารถสมัครได้ที่สาขานะครับผมอันนี้สำหรับข้อมูลนะครับส่วนในรายละเอียดของสินเชื่อในวันนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับทางผมเนี่ยจะเปิดให้ดูดังนี้อ่าเป็นโครงการที่ช่วยโควิดระลอกใหม่ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนแรกดอกเบี้ยคงที่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับซึ่งรายละเอียดและวิธีการของผู้กู้เนี่ยนั่นก็คือจะต้องเป็นเกษตรกรหรือครอบครัวเป็นเกษตรกรนั่นเองนะครับก็คือต้องอยู่ในกลุ่มนี้เนาะอย่างที่สองก็คือวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอเคส่วนวิธีการสมัครนะครับขั้นต้นนะครับเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ไลน์ นั่นเองนะครับโอเคกดเข้ามาเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่มี ไลน์ อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับให้กดเพิ่มเพื่อนนะครับบริเวณด้านบนที่เป็นรูปคนนะครับและค้นหาคำว่า at baac family นะครับ at baac family นะครับถ้าใครไม่เห็นนะผมขอซูมให้เพื่อนๆเห็นกันสักนิดนึงนะครับอ่ะเป็นตัวนี้นั่นเองกดค้นหานะครับแล้วก็กดปุ่มแชทเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดโควิดระลอกใหม่นั่นเองนะครับเห็นไหมฮะดังรูปตรงนี้กดเข้าไปเลยอ่าหลังจากนั้นจะขึ้นมาทั้งสองรายละเอียดนะครับก็คือโครงการพักชำระหนี้ ยี่สิบแปด จังหวัดถ้าใครอยากจะพักชำระก็ไปกดได้นะครับแต่อันนี้เราจะมาขอสินเชื่อนะครับกดคลิกนะครับซึ่งผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าในขณะที่ผมทำไปในขณะนี้มันยังไม่ครบทั้งโปรเซสถ้าใครต้องการกู้จริงๆเนี่ยทำให้จบนะครับผมจะสอนวิธีเบื้องต้นเท่านั้นนะครับกดคลิกเข้าไปทีนึงนะครับอ่านรายละเอียดข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมนะครับหนึ่งบัตรประชาชนพร้อมเบอร์มือถือ อ่า สอง ข้อมูลส่วนตัวรวมทั้งที่อยู่และรหัสไปรษณีย์นะครับ สาม บัญชีเงินฝาก ธกสถ้ามีนะครับ สี่ ข้อมูลของบุคคลอ้างอิงติดต่อแทนได้ เลขบัตรประชาชนที่อยู่และรหัสไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าจะต้องใช้บุคคลอ้างอิงนะครับ ถ้ามีนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี ให้กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ ให้ทุกท่านอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ว่าสมัครก่อนวันที่เท่าไหร่ ใครสมัครมาแล้ว อ่า ก็จะไม่ได้ อ่า อะไรเช่นนี้นะครับ กดติ๊กที่ปุ่มข้าพเจ้ายอมรับนะครับ อ่า กดปุ่มยอมรับเข้าสู่การลงทะเบียนนะครับ อุ้ย ขออภัยนะครับ ถ้าใครเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมาอาจจะหลุดแบบนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมกดไปใหม่นะครับ อ่ะ ตึ๊บ กดยอมรับ เพื่อนๆจะเห็นด้านบนสักนิดนึงไหมครับ เพราะว่าเมนูด้านบนเนี่ยจะเป็นแค่ลงทะเบียน กรอกประวัติส่วนตัว รายละเอียดเงินกู้ ความต้องการของการประกอบอาชีพ ตรวจสอบข้อมูล ลงทะเบียนสำเร็จ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องทำให้ครบนะครับ ซึ่งในในส่วนการทดลองของผมเนี่ยทำได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ เพราะอะไร เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าในการกรอกประวัติข้อมูลของผมอะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเกษตรกร หรือว่าครอบครัวไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะไม่สามารถกู้ได้นะครับ ก็เลยทำวิธีการสมัครมาให้เพื่อนๆดูเบื้องต้นเพียงเท่านั้น ก็เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลรายละเอียดไปให้ครบถ้วน แล้วก็กดรหัสที่แสดงบนหน้าจอให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนทำแต่ละขั้นตอนต่อเนื่องจนไปจนจบนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดวันแรกนะครับ ซึ่งผมเอาวิธีมาบอกเพื่อนๆก่อนกลัวจะไม่ทันกันนะครับ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนถูกต้องและค่อยๆทำกันไปนะครับสำหรับรายละเอียดวันนี้ผมก็นำข้อมูลดีๆมาแชร์เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ฝากติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ไปบอกต่อ ไกด์นุกรุกทุกงานวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับ